ยังกาดได้ดีครับ แข้งซ้ายมาอีกทีครับ เดินลุกเข้ามา โอ้โห หมุนตัวจระเข้ฟาดหางฟาดโดนมา เอาคืนบ้างครับ ขอคืนเตะเจาะยางมา เตะโอ้ย เตะไปล้มลงมา โอ้โห จังหวะเมื่อกี้ฮะ เตะแล้วลื่นไปนิดนึงครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมวยไทยฮีโร่และมินทีครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ แอดมินลงคลิปของบัวขาวนะครับผมบัญชาเมฆยอดมวยไทยของเรานะฮะ เอาชนะโยชิฮิโร่ซาโต้นะครับผมแชมป์ K1 ของญี่ปุ่นนะครับ ไปได้นะฮะในรอบแรกครับ วันนี้ครับผมมาดูกันในรอบที่2ครับผมอันนี้เป็นวันเดียวกันนะครับผมรอบ 4 คนสุดท้ายครับ โดยบัวขาวนะครับผมจะเจอกับอีกนักสู้ครับผมกาโกดาโก้ครับที่เอาชนะแชมป์ K1 รุ่น 70 กิโลคนแรกของเวิลด์กรังปรีคนแรกนะครับอย่างอัลเบิร์ตเครามาได้ครับ เดี๋ยวลองดูกันครับผมว่าใครจะเป็นฝ่ายเอาชนะนะครับ ก่อนการรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ ยกที่ 1 เริ่มต้นขึ้นครับกาโกดาโก้เตะขามาฮะ เดินลุกเข้าใส่ฮะนี่ฮะทิ่มหมัดมาครับผมนี่เป็นแชมป์มวยไทยยุโรปนะครับผมสำหรับกาโกดาโก้นะครับวันนี้เจอยอดมวยไทยของเราครับในกติกาคิก boxing ครับดูครับจับขาไว้แล้วเตะเจาะยางไป กติกา K1 ก็ 3 ยกนะครับผมถ้าเกิดว่าเสมอกันนะครับก็จะมียกที่ 4 พิเศษครับต่อเวลาโอ้โหดูครับผมถีบหน้ามาแบบนี้ฮะมาทาลูกพักมา บัวขาวครับ <coughs> ทิมหมัดมา ถีบไปครับผมมาโกดาโก้นี่ในวันนั้นนี่โหเจอกับทางอัลเบิร์ตเขานะครับผมก็เอาชนะคะแนนมาได้ครับในรอบแรกนะครับรอบ 8 คนนะฮะวันนั้นนี่ต้องชกชนะทั้งหมด 3 รอบนะครับถึงจะเป็นแชมป์กันนะครับดูครับผมเหวี่ยงหมัดมาฮะแต่ว่าโดนเตะเจาะยางไว้ยังไม่ถึงนะครับผม มาพลังหมัดของกาโกดาโก้นี่ไม่ธรรมดานะครับ เดินลุกเข้าใส่ฮะ โอ้โหดูครับผมเหวี่ยงมาเจอแทงเข่าสวนขึ้นไปครับโอ้โหเหวี่ยงหมัดน่ากลัวจริงๆครับ โอ้โหถีบมาฮะแล้วก็เจอเตะเจาะยางเกี่ยวล้มลงไปครับผมเนี่ยฮะจับขาแล้วเตะไปครับในปีนี้นะครับผมกติกาของ K1 นะครับผมห้ามแล้วนะครับห้ามกอดคอตีเข่าหลายครั้งนะครับตั้งแต่ปี 2005 นะครับผมที่ปีที่แล้วนี่ทำให้บัวขาวเนี่ยไม่ได้แชมป์ดูครับเตะซ้ายสูงขึ้นไปเกือบโดนหน้าฮะแต่ว่ากาโกดาโก้ก็สมกับที่เป็นแชมป์มวยไทยนะครับผมออกอาวุธได้ดีเลยฮะ ถีบไปครับผมนี่ฮะเจาะยางมาเจอแข้งขวาสูงขึ้นไปอุ้ยโดนเข้าไปที่หลังหัวนิดนึงฮะ ดูฮะบัวขาวในวัยนั้นนะครับผมโอ้โหดึงหลบไปดูฮะเหวี่ยงมาแล้วเตะเจาะยางครับ บอกได้เลยว่าฟิตมากๆครับ แล้วก็เนี่ยโอ้โหดูฮะ เดินมาเหวี่ยงแล้วกระโดดถีบหน้าคืนบ้างครับผมเจอเตะเจาะยางสวนคืนมาเอาครับ โอ้โห สนุกนะฮะ ถีบไปครับจังหวะนี้ฮะอีก1 นาทีกว่าอุ้ยอัปเปอร์คัตมาเกือบโดนฮะจับขาไว้อีกแล้วครับผมผลักไปฮะแล้วก็กระโดดเตะตามไปออกจากเชือกไปกรรมการแยกออกมาก่อนครับโอ้ นี่ฮะรุ่น 70 กิโลนะครับผมในตอนนั้นบอกได้เลยว่า K1 นี่เป็นเวทีที่มีแต่คนที่เก่งๆทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะเป็นศึกเวิลด์กรังปรีแบบนี้นะครับผมก็คือคัดคนเก่งนะครับผมของแต่ละประเทศนะฮะมาเจอกันอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นอเมริกันดัชนะครับผมโอ้อาร์มาเนียดัชนะครับขออภัย เตะซ้ายสูงขึ้นมาครับ เดินลุกเข้าหาทิมครับโอ้โหอุ้ยหมุนตัวฟาดหมัดมาครับโอ้โหนาลายควางจักรครับเกือบโดนเหมือนกันนะครับโดนไปอาจจะล่วงได้นี่ฮะเหวี่ยงซ้ายไปแล้วตีเข่าไปเจอเจาะยางขึ้นมาครับทิมหมัดไปแล้วเตะเจาะยางไปอีกทีนึงโอ้โหถีบมาฮะ กาโกดาโกเดินลุกเข้าใส่ครับบัวขาวเตะขวาสูงขึ้นไปโดนเตะคืนมาฮะดูครับผมยกหนึ่งก็ออกอาวุธกันเต็มที่นะครับอย่างที่บอกฮะกติกาคิก boxing ของเนี่ยนะครับผม3ยก นับคะแนนทุกยกนะครับผมแล้วก็เน้นการออกอาวุธไม่มีเน้นทรงมวยนะครับ นี่ฮะเหวี่ยงหมัดเข้ามา ครับทิมไปแล้วแข้งขวาสูงไปครับดูฮะออกอาวุธกันได้รวดเร็วทั้งคู่ครับทิมไปเจอเตะเจาะยางคืนมาหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้ากันนิดนึงฮะ โอ้สุดยอดครับนี่ฮะดูจังหวะนี้ครับผมเตะขวามาแล้วโอ้โหโดนเข้าไปหลังตรงนี้ฮะตรงบริเวณก้านคอด้านหลังนะครับแต่ว่าก็ยังอึดครับผมแล้วนี่ฮะจังหวะที่ผลักมาเข้าเชือกแล้วกระโดดเตะตามเข้ามาฮะโอ้ นี่ครับ มาดูกันต่อในยกที่2กันต่อเลยฮะโอ้ยกที่1นี่ก็ออกอาวุธได้ดีนะครับเดี๋ยวดูว่ายกที่2จะเป็นยังไงครับสำหรับครูบัวขาวครับเนี่ยโอ้ดูครับเหวี่ยงหมัดมาป้องกันได้แล้วก็เตะซ้ายสวนขึ้นไป ดูครับ ถีบมาฮะกาโกดาโก้ บัวขาวพยายามวัดระยะแล้วนี่ฮะดึงหลบแล้วก็แข้งซ้ายไปครับแข้งซ้ายเนี่ยไวมากนะครับ โอ้กาโกดาโกก็เดินลุกเข้าใส่ครับผมหมัดขวามาถีบมาครับผมเจอหมัดขึ้นแบบหมุนตัวโอ้ดูครับผมจอเข้ฟาดหางแต่ว่าโดนเตะเจาะยางไป2ทีครับหมาโอ้ยดูครับแลกหมัดกันโอ้ออกเสียงคำรามใส่เลยครับทิมหมัดมาอัปเปอร์คัตมาโอ้ย แต่บัวขาวก็สายตาดีจริงๆครับอู้ดูครับผมนี่ฮะเตะเหวี่ยงมานะครับผมแต่ว่าท่าทางเนี่ยออกจะเป็นเทเลกราฟหน่อยนะครับหมายถึงว่ามีการแสดงท่าให้เห็นก่อนมันก็เลยทำให้ครูบัวขาวเนี่ยสามารถหลบได้อุ้ยเตะสูงขึ้นไปครับเตะเจาะยางมาฮะ ผลักออกไปครับเนี่ยทิมหมัดอุ้ยอัปเปอร์คัตมาโดนเหมือนกันครับนี่ บัวขาวเตะเจาะยางไปครับถีบไปแล้วหมัดขวาไปครับผมนี่ฮะเจาะยางคืนมาบ้างเจอหมัด 1-2 สวนคืนมาครับโอ้โห นี่ฮะโอ้ทิมมาแล้วอัปเปอร์คัตนะครับ อ๋อ เตะสูงมาอีกแล้วครับแต่ระยะมันยังไม่ได้ครับต้องสืบเข้ามาอีกนิดนึงฮะ โอ้ ดูครับ เดินลุกเข้าหาครับผมเจอแข้งซ้ายสวนขึ้นไปแต่ยังติดบล็อกอยู่ เหวี่ยงหมัดมาอีกแล้วครับผมโดนเตะเจาะยางไปโอ้โหนี่ฮะหมัดแต่ละลูกแต่ละดอกน่ากลัวนะครับแล้วเดินบี้จริงๆฮะโอ้พยายามเข้ามาครับผมนี่ครับเจอกระแทกไปแล้วก็ขึ้นบนนะครับเตะซ้ายขึ้นบนไป อุ้ยเตะมาเฉียวหน้าเจอหมัดซ้ายไปแล้วโอ้โหเข่าซ้ายตามไหมฮะอุ้ยเอาครับผมแลกหมัดกันจังหวะเมื่อกี้ฮะดูครับผมเตะไปครับ ดึงหลบมาครับผมพยายามที่จะเข้ามาต่อยครับเดี๋ยวก็ผลักออกไป บัวขาวซ้ายไปครับเนี่ยวนมาถีบมาจับขาไว้หมัดขวาแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับ โอ้ดูครับอัปเปอร์คัตมานี่ฮะโอ้ยคืออาวุธเนี่ยออกทันกันทั้งคู่เลยนะครับโอ้ไม่มีใครยอมใครครับ เดินลุกเข้าหาครับผมฟิตจริงๆนะครับผมเนี่ยฮะกาโกดาโก้โดนเยอะแต่ว่าก็เดินลุกเข้าใส่ครับผมนี่ฮะโอ้ดูครับผมเจอแข้งขวาสูง หมัดขวาซ้ายครับ นี่ โอ้โหนี่ฮะเตะมาอีกทีครับผมเจอเตะล่างแล้วขึ้นบนบอกไม่เป็นไรขออีกครับขออีก ฮะ บัวขาวเดินเข้าไปต่อยท้องครับผมนี่ฮะเล่นท้องมาแล้วครับผมตีเข่าเข้าไป ดึงหลบมาครับดูครับผมจังหวะดันเมื่อกี้แล้วหมัดหูย กระแทกขวานะครับผมโดนเข้าไปเต็มๆครับนี่ฮะโอ้พิงนะครับผมเอาตัวพิงไปแล้วก็หมัดกระแทกขวานะครับผมตามไปฮะโดนเข้าไปอย่างนี้นะครับแบบนี้ฮะสามารถที่จะถูกตัดคะแนนได้1คะแนนนะครับผมก็เป็น18นะครับในยกนี้ฮะถ้าเกิดว่าไม่มี โดนนับด้วยเช่นกันนะครับ ดูครับผมหมัดเหวี่ยงมาฮะ สายสูงขึ้นไปถีบไหมครับผมเอาจังหวะนี้เดี๋ยวต่อยต่อยต่อยแล้วเตะเจาะยางไปทีนึงเจอเขี่ยพับในคืนมาเช่นกันครับหนูครับผลักออกไปนะฮะสำหรับบัวขาวนะครับ หมดยกครับผมโอ้ทำได้ดีครับในยกที่นี้นะครับผมเนื่องจากว่าได้นับเนี่ยฮะพิงมาครับผมแล้วหมัดหมัดกระแทกขวาโดนเข้าไปเต็มๆหน้ากาโกดาโก้ครับผมทำให้ร่วงลงไปฮะนี่ฮะพิงเอาไว้ครับโอ้โหดีนะครับผมที่โดนเข้าไปแล้วก็ยังลุกขึ้นมาต่อได้นะครับผมนี่ฮะแต่ว่าก็ทำให้คะแนนในยกที่2เนี่ยหน้าบัวขาวนะครับผมน่าจะได้10-8แล้วครับนี่ฮะมายกที่3กาโกดาโก้ต้องพยายามเร่งเอาคืนครับเดินเข้าหาครับผมถีบมาฮะนี่ฮะโอ้ย เดินบุกเข้าหาครับผมแชมป์มวยไทยยุโรปวันนี้ครับเจอกับแชมป์ยอดมวยชาวไทยนะครับผมดูฮะเตะเจาะยางพับล่างไปครับผมเนี่ยโดนเข่าแล้วเขื่องแข้งขวาสูงขึ้นไป โอ้โห ต้องเก็บแรงเอาไว้ต่อยในรอบที่3ด้วยนะครับผมแต่ว่านี่ฮะดูจากทั้งคู่ก็ไม่ประหยัดอาวุธแล้วครับผมเนี่ยฮะแข้งซ้ายไป2ทีซ้ายไปโอ้โหโดนเตะเจาะยางอีกทีนึงครับ แข้งขวาเข้าไปครับนี่ฮะแข้งซ้ายของบัวขาวนะครับผมออกได้ว่องไวมากนะครับโอ้โหแล้วก็แข้งขวาก็หนักเช่นกันนี่ฮะดูเข้ามาครับเนี่ยเข่าไปแล้วก็เตะซ้ายสูง กาโกดาโกเดินลุกมาเหวี่ยงซ้ายมา อย่าประมาทนะครับผมอย่างที่บอกนะครับต้องยกนี้ต้องเนี่ยพยายามที่จะเอาคืนเต็มที่แต่ว่าเจอดักด้วยเข่าครับโอ้ระยะสายตาของทางบัวขาวนี่ทำได้ดีมากนะครับ เตะซ้ายสูงขึ้นไปครับ นี่ฮะต่อยท้องแล้วแข้งขวาขึ้นบนอุ้ยยังกาดได้ดีครับแข้งซ้ายมาอีกทีครับ เดินลุกเข้ามาโอ้โหหมุนตัวจระเข้ฟาดหางฟาดโดนมาเอาคืนบ้างครับขอคืนเตะเจาะยางมาเตะโอ้ยเตะไปล้มลงมาโอ้จังหวะเมื่อกี้ฮะเตะแล้วลื่นไปนิดนึงครับผมโอ้โหนี่ครับโอ้โหสนุกเลยฮะสำหรับทั้งคู่นะครับผมนี่ต่อยล่างขึ้นบนครับแบบว่ามุดหลบได้ฮะเป็นปีที่บัวขาวนี่ฝึกหมัดเพิ่มมาได้ดีจริงๆนะครับผมโอ้โหดูฮะเข้ามาแล้วอัปเปอร์คัตเจอแข้งขวาสวนคืนไปครับผมทิ่มหมัดไปหลงฮะลงท้องแล้วตีเข่าครับต้องพยายามผลักออกนะครับเพราะว่าเกาะตีเข่าไม่ได้หลายทีนะครับนี่ฮะทิ่มหมัดที่มาเจอหมัดขวาสวนคืนมา นี่ฮะเตะซ้ายครับเตะสูงของทางดาโกดาโก้นี่ไม่ค่อยโดนทางของครูบัวขาวนะครับ หมัดเหวี่ยงมาแล้วครับเอาละฮะจังหวะนี้ถีบมาฮะเกี่ยวล้มลงไปครับเอาฮะ1 นาที 4 วินาทีนะครับผมถ้าสามารถที่จะประคองไว้ได้แบบนี้ฮะเนี่ยหมุนตัวเตะมาอีกแล้วครับแต่ว่ายังยาวไปครับเนี่ยโดนเข่าแล้วก็แข้งซ้ายตามมาครับถีบมาฮะเอาครับ เดินลุกเข้าหา พี่บัวครับ จังหวะนี้ถอยมาโอ้โหดูโกดาโก้พยายามที่จะมุดเข้ามาแล้วก็ออกหมัดนะครับหลบหมัดแล้วนี่ฮะต่อยมาแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับเจอแข้งซ้ายสวนคืนไป โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับนี่ฮะคือทั้งคู่นี่ก็ต่อยรอบแรกมาแล้วนะครับผม8คนสุดท้ายแล้วรอบนี้เป็น4คนสุดท้ายนะครับวันหนึ่งต้องต่อย3รอบก็ต้อง save พลังงานด้วยนะครับนี่ฮะเตะเจาะยางไป เอาครับอันนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ทาง บัวขาวต้องเริ่ม save นะครับผมเก็บแรงแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ตุนคะแนนมาได้แล้วนะครับ เดินเข้าหาครับผมกาโกดาโก้เจอทิมซ้ายทิมซ้ายครับดึงเข้ามาอีกทีครับเนี่ยพิงไป10 วิสุดท้ายครับผมอุ้ยหมัดขวาไปเมื่อกี้อุ้ยเกือบโดนฮะแต่ว่าเจอแข้งขวาสวนขึ้นไปเดินเข้ามาเจอเขี่ยขาไปแล้วกดคอเอาไว้ครับผมนี่ฮะแทงเข่าไปทีนึงแล้วก็จับไว้ก่อนครับเอาฮะกรรมการบอกไว้นะครับผมเตือนไว้ต้องพยายามที่จะไม่ตีเข่าหลายครั้งครับนี่ฮะหมดยกสุดท้ายครับผมทางกาโกดาโก้ก็เหมือนรู้ตัวครับนี่ครับภาพช้าในยกที่3นะครับนี่ฮะตีเข่ามาแล้วแข้งขวาสูงขึ้นมาครับโอ้ดูฮะออกอาวุธได้ดีจริงๆนะครับสำหรับครูบัวขาวครับมาเป็นชุดๆครับ นี่ฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับผม นะเป็นทางของครูบัวขาวนะครับผมที่สามารถที่จะเอาชนะคะแนนไปได้อย่างเอกฉันท์ครับนี่ฮะทะลุรอบรองชนะเลิศนะครับผมไปชิงนะครับกับคู่ปรับนะครับผมซึ่งเป็นแชมป์ในปี 2005 นะครับเอาชนะบัวขาวบัญชาเมฆนะครับผมในปี 2005 ไปได้ไปแบบก็เหลื่อมๆนิดๆแล้วก็มีหลายคนบอกว่าการแข่งขันวันนั้นเนี่ยทางครูบัวขาวน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมแต่ว่าก็ช่วยไม่ได้นะครับผมกติกาตอนนั้นฮะถ้าเกิดว่าครูบัวขาวชนะในวันนั้นเนี่ยจะได้เป็นแชมป์2สมัยคนแรกของศึก K-1 ครับนี่ฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชอบนะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมวยไทยฮีโร่ครับแล้วก็ถ้าอยากชมคลิปนะครับผมในศึกชิงชนะเลิศของปีนี้เนี่ยก็ฝากกดคอมเมนต์มาด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ